ชุมชนบ้านหนองบัวดงหมู่ที่ 6 ตำบลหนองบัวดง อำเภอศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษ มีพื้นที่ติดกับบึงขนาดใหญ่ ซึ่งบึงแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงชุมชนให้มีทรัพยากรทางน้ำที่สมบูรณ์ เนื้อปลาร้าชิ้นใหญ่อวบสวยนี้เป็นปลาที่ได้จากบึงหนองบัวดง ซึ่งผ่านการหมักมานานถึง 1 ปี ก่อนจะนำออกมาแปรรูปอาหาร ซึ่งมีกลิ่นหอมเตะจมูกมากเลยครับ วันนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองบัวดง จะพามาแปรรูปอาหารจากปลาร้าและวัตถุดิบที่ได้จากชุมชน นั่นคือแจ่วบองหนองบัวดง ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบที่ได้จากชุมชนกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยครับพระเอกของเราปลาร้า หอมแดง พริกแห้ง กระเทียม น้ำตาลปี๊บ มะขามเพื่อเพิ่มรสเปรี้ยวนิดนึง มาดูวิธีการทำที่ง่ายมากเลยนะครับก่อนอื่นให้เตรียมวัตถุดิบเอาไว้ โดยพริกนำมาบดให้ละเอียดอย่างนี้ซะก่อน ส่วนกระเทียมกับหอมแดงให้นำไปหั่น แล้วนำไปคั่วให้สุกพอดี ส่วนปลาร้าก็นำไปสับให้ละเอียดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนำพริกแห้งที่บดละเอียดแล้วลงไปในครก ตามด้วยหอมแดงและกระเทียมที่คั่วสุกแล้ว โขลกให้เข้ากัน จากนั้นถึงคราวของพระเอกของเราคือปลาร้าบด เทตามลงไปด้วย ใส่มะขามเปียกและน้ำตาลปี๊บลงไปโขลกโขลกโขลกอีกครั้ง จากนั้นลองเอาข้าวเหนียวมาจิ้มชิมรสชาติดูว่าพอดีไหม แม่ ยกนิ้วอย่างนี้ก็คงแซบได้ที่เลยละครับ จากนั้นก็บรรจุใส่กระปุกและถุงเพื่อนำไปเป็นของฝากและจำหน่าย ซึ่งหนองบัวดงแจ่วบองถือเป็นสินค้าโอท็อปประจำอำเภอศิลาลาดที่ขายได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวครับ
พวกแม่นี่ก็ก่อตั้งกลุ่มแจ่วนี่มา4-5 ปีแล้วเนาะค่ะ จุดเด่นของกลุ่มแจ่วนี่แม่นบ่ค่ะก็สิมีพวกแม่นี่สิใส่ปลานิลล้วนๆหนึ่งปลานิลล้วนๆมันสิเฮ็ดให้เนื้อหวาน แล้วก็พวกปลาขาวปลาอื่นก็ใส่ได้ แต่มันสิมีก้างหลายเนาะค่ะ แต่ปลานิลนี่เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะค่ะ ความแซ่บของมันนี่ก็มันสิมีสองขั้นตอนในหัวหน้า แบบชนิดขั่วสุกก็มีแบบดิบก็มีค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นสิสั่งเนาะค่ะ แล้วเวลาเครื่องที่ใส่ในการเฮ็ดแจ่วนี่เนาะค่ะเนาะมันสิใส่พริกจินดาเนาะค่ะพริกแห้ง แล้วก็หอมกระเทียมนี่ก็ของจังหวัดเฮาของในหมู่บ้านเฮาเองนี่แหละค่ะ